Hot Wheels จ่ายให้ทำวิดีโอนี้ขึ้นมา
เย้ vlad มาเล่นกับผมหน่อยสิ ไม่อะ อ่าฮะ
ไม่นะ
Yes niki vlad ดูสิ เล่นกับผมหน่อย ว้าวนั่นมัน Toxic Snake Strike ของพี่ ของพี่ ของผม โอเคมาแกะกล่องกันเจ๋งดูสิเรามีสลามด้วยชอบสลาม
โอ้งูกำลังโจมตี
ไปกันเลย อ่าฮะ
สลามอยู่ในทุกที่เลย
อ้าว
มีรถติดอยู่ในสลาม เราจะทำยังไงกันดี
เราอยากได้รถเพิ่ม
เราไปหาแม่กัน
ได้
แม่ครับหาเราอยากได้รถคันใหม่ครับ โอ้
ว้าวนี่มัน Speedway Hauler นี่นะเป็นแบบที่เราต้องการเลย
เราเก็บรถได้มากกว่า20 คันเลย
Okay.
Oh yeah ฟู ฟูฟู เอ้ย
No!
แล้วเข้าวลา
ไปกันเลย เย้ เย้เราทำได้แล้ว
เย้
อะไรน่ะ niki เราต้องการสนามแข่งทั้งหมดนี้
ใช่
เร็วเข้า niki แม่ครับเราอยากได้สนามใหม่สนามใหม่เหรอ
Okay.
ทาดา ว้าว Toxic Scorpion Attack Mega Car Wash Downtown Toxic Fuel Stop Downtown Burger Dash เจ๋ง ได้เวลาประกอบแล้ว เราสร้างเมือง Hot Wheels City เสร็จแล้ว เราใช้ชุดของเล่น Track Builder Unlimited และ Hot Wheels City
ฉันกลับมาแล้วอ้อไม่นะ
งูฟื้นคืนชีพแล้ว
อ้าว
โอ้ไม่นะ งูพิษกำลังโจมตีเมือง โอ้พระเจ้าฉันติดอยู่ในสลาม
มาช่วยเมืองนี้ไว้กันเถอะ
ตอนนี้แหละ ไปให้เร็ว ไปเหมือน Hot Wheels ฉันติด
ไปกันเลย เจ๋ง
ขึ้นไปขึ้นไป มาแล้ว ฮ่าฉันกำลังไปแล้ว เยี่ยมไปเลย แต่ตอนนี้ได้เวลาเอาชนะงูแล้วล่ะ ลาก่อนนะเจ้างู เราแพ้แล้ว เย้ เราเอาชนะงูได้แล้ว niki โจมตีงูอีกตัวเลย
โอเค
Oh no!
เย้
เราช่วยเมืองไว้ได้แล้ว niki เย้
เย้ มาล้างรถกันเลย เร็วเข้า
ใส่น้ำเย็นลงไป ทีนี้เราก็ใส่น้ำร้อน เราหยิบรถดำ Color Shifter มา ฉีดสเปรย์ด้วยน้ำร้อน โอ้ดูสิมันมีสีเขียวแล้ว จากนั้นเราก็นำรถไปล้าง จากนั้นรถก็ตกลงไปในน้ำเย็น มันเปลี่ยนสีแล้ว ทีนี้ก็กลับไปสีดำ เราช่วยเมือง Hot Wheels City เอาไว้ได้ แถมยังล้างรถทั้งหมดด้วย
เราทำได้แล้ว
ภารกิจเสร็จสิ้นแปะมือหน่อย ขอขอบคุณ Hot Wheels ที่จ่ายและช่วยทำวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ